เปลี่ยนไปแล้ว
แอมเดิม ไข่นี่ว่ะ รอบไม่สูง
มันยังไม่ไหลอ่ะ
ควันยังไม่ออกเลยอะ
ล้อมันของผมวะ
ล้อโบกดิตอกริมอ่ะ
ครับ
เอาริมใส่อ่ะ
ของผมก็ใส่แน่นเลยอะ
ต้องใส่ห้าครึ่ง
มันเยอะ
ลองอันน้ำไม่เยอะแม่งเลยนะ
ใช่ไหม
อืมสีไม่เหมือน
สีไม่เหมือนเขาเหลืองๆอ่ะ
เดี๋ยวกูจะไปพ่นสีนั่นรถ อืมไม่ออกเลย
ดันโดนชาร์ปไปมั้งมึงเอาดันตรงน็อตดิ
ครับที่นี่
ไม่ไม่ใช่ชาร์ปที่ติดกับข้อเวียงอะ
ดันตรงน็อตเลยนะมันไม่ออก
กะระยะ
ไม่ถูกก็
กะระยะดีๆแล้วก็โป๊ะ
โอ้
ค้อนไหม
เออไม่ใช่แล้วถอยหลังมันยังถอยเลย เห็นดิ
เอาค้อนไหม ค้อนอยู่นู่น
หลุดไปแล้ว
มาแล้วเนี่ย
โอ้ยอ
เน่าไหน
โอ้โห
เป็นหนัก เป็นมาเป็นต้นเลยโหบิดนี่เลย การคดเลยกันมาเลย
การบิดปะบิด
บิด
หน่อยๆอ่ะ
เดี๋ยวเราไปทูนเขาดัดให้
อืม
เปลี่ยนลูกอย่างเดียวไม่เปลี่ยนก้าน
เจ๊มันสีอะไรวะเนี่ย หรือมันเป็นอย่างนี้
มันก็เป็นอย่างเงี้ย
ใช่หรือหงายดูดิ
เฮ้ยมันสีเปล่า
เหมือนรอยเจียมาเลย
อืมไอ้บอยมันเจียป่ะ
สูสีสูสี นี่พ่อต้องเอาอันนี้ไปใส่รถพ่อ
มากดสปริงวาล์วออกไอ้ก้อนยกยกมานี่ ยกมาเก็บนี่
ตอนยกนี่
ยกมานี่เธอเนี่ย <coughs> วาง
บ่ายจะต้องมีใหม่
ถอดไอ้นั้นออกเลยไอ้ท่อไอ้ดีมัน
โอ้ถอดยาก
ฮะ
ต้องให้เขามาถอด
เออ ตีเอาเอาวาล์วออกความ เอาสปริงวาล์วออกก่อน
ฮัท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 
เทส อาการนี้ก็ น่าจะหลายตังค์อยู่นะหัวฉีดโอ้ยหัวฉีดไม่เป็นไร หัวฉีดไม่ขาด รอดหัวฉีดไป หลุด เก็บดีเลย ตอก ค่อยๆโอ้โห
บาเสียหมดเลย
เสียทั้งคู่
โอ้โห นี่
ครับ เป็นวาล์วสองชั้นนะครับเพิ่งเพิ่งเคยเห็นนะครับวาล์วสองชั้น โอ้
เรียบร้อยครับการวาล์ว
เออเพิ่ง
ทุกอย่าง
เพิ่งทำมาเนี่ย ใช้ไม่พอไร่เลยไม่พอสามไร่เลย
ไม่ แม่ดูมันเอง แม่ให้แก้วไป
เศษวาล์วอยู่ไหนวะนะ ในท่อมั้ง
แม่ดูมัน
น่ะ แกล้งไม่โดนนะใบนะ
อืม อาการนี้ แล้วทอดทอดหัวฉีดดูดิ เช็คหัวฉีดดูดี
ปกติ
วันนี้เจหมูบินลื้อเองนะครับตัวนี้จะปลุกให้
ทำแข่งเก้าเจ็ดแน่
อืม ก็ช่างเจกำลังจะเช็คหัวฉีดนะครับเราไม่มีที่อัดปอนนะ
เดี๋ยวไม่เครื่อง
อะไร ไปเดินตามน้อง ทำไมอ่ะ มันไม่อยู่แล้ว น้องไปเดินเล่น
เอาเลยหนุนคันเร่งหน่อยนี่
พักผ่อนหรือนอน
เออไม่ต้องหนุน เฮ้ย
เป็นรูเบี้ยวออกมาเลย
หัวขาด
ขาด
หมุนหน่อยนะหมุนเร่งๆ
ตอนมียกคันเร่งหน่อยดิ
ฉีดเป็นอย่างสูบฉีดยาเลย
โอ้ต้นลายผางมาแล้ว
<laughs> บ้าต้องฉีดรุ่นใหม่
ฉีดเบี้ยวเลยอะ
เฮ้ยคือมันก็อย่างนี้ของผมแล้วของผมนี่เป็นเส้นออกมาเลยนะ
โอ้ยเรียบร้อย
ต้นลายพรางครับวันนี้มา มาวิจัยครับเป็นไงครับ
วิจัยวิจารณ์ไปอ่ะวันนี้
สาหัสเลยครับวันนี้
สาหัสครับหมดหลักหมื่นอีกแล้ว
ร้อย
วาล์วมันไม่ทน ดีเจใส่ไปจบเลยนะ
โอ้เจหมดเลยละ
โดนนี่ฟาดเคาะไป
เจ๋งดวงดีหาย
ได้กูเอาไปใส่อีกอ่ะ <laughs> หาย
อาจจะมีใส่มีกันจบอ่ะ
เออหมดละ ไอตัวเล็กหมดละ
เรียบร้อยครับ
พ่อแล้วอันนี้ไปแข่งเนี่ย
สวัสดีครับ
ใส่อ่ะ
ทีมงานย่ำค่ำครับ แรงอีกแล้ว
โบอีกแล้ว
ลูกแตก
โบอีกแล้ว ทางเจ้เขาอาการแย่ไหมครับเนี่ย
วอลก่อนไอเสือเป็นไอดีไปแล้ว
ฮะ
ไอดีเป็นไอเสือ
ดูที่ทางเจ้ ตา
แรงขนาดไหนวะเราย้ายไปอยู่ด้วยกันได้เลย
เฮ้ยจริงนะ
อืม
อืม ปักอยู่ด้วยกันเลยอ่ะ
จริงนะ
ไม่เชื่อไปดูดูนะ ดูลูก
อาการแย่ไหมครับช่างก่อน
โคตรแย่
โคตรแย่ ตายห่าแล้ว ลูกสูบเป็นไงครับ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือไม่หรอครับ เพิ่งจะทำวาล์วไปเมื่อตอนไปลอง อันนี้รถดับบ่อย อาการหนัก เอาตีออกสิ
งัดก็ไม่ออกมันฝั่งเลยอ่ะ
ฮะ
ถอดสปริงวาล์ว
แทงเข้าไปหมดเลยไม่เหลือ
แล้วมันย้ายไปอยู่ด้วยกันได้ไง
ลูกสูบมันกระแทกกัน
อย่าบอกกระโดดออกมาก่อน
เอาดันลูกสูบออกมา ถอดชาร์ปก่อน อาการหนักครับ อีกหลายพันอยู่
ฮะ
เอาเบอร์สิบ สี่ใส่บล็อกไหมพี่
บล็อก บล็อกสิบสี่นนลูก เอาหยิบถึงไหม ครับตัวเล็กตัวน้อยใช้ให้เป็นช่างให้หมดครับ โอ้หรือเปิดคลิปสวัสดีครับทีมงานย่ำค่ำ
กล่องอันไหน
เบอร์สิบสี่หน้ากล่องสีน้ำเงินข้างล่างน่ะ
หน้าบล็อกหน้าไม่ใช่ทางล่างดิ
ตรงพุงน่ะ
ตรงหน้าสว่านนะเออ
เออเบอร์สิบสี่มันมีเลขสี่เขียนอยู่
ทางนี้ริมมึงงี้
ริมทางขวาเนี่ย
เออริมแถวฝาเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
<coughs> โอ้
สิบสี่
เจ๊มันทิ้งไปนี้ทะลุเลยเหรอ
ทิ่มทะลุใบเลย
อันนี้เหรอเอาอันนี้เหรอ
เฮ้ยลูกบล็อกนี่กลมๆสั้นๆน่ะ
บล็อกอยู่ไหนเนี่ย
หรือที่เป็นเลี้ยงแถวน่ะ
ก็จะก็เดี๋ยวจะถอดให้ดูนะว่าอาการมันหนัก สาหัสขนาดไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยลูกอยู่นี่
เอาตัวต่อด้วยอ่ะดามต่อเออถึงป่ะ เจ้าของเป็นเปี้ยไปเลยครับ
ปวดหัวดูแล้วเจ้าของ
ก็ตัวนี้ช่างเจ้เขาจะปั้นเองฮะตัวนี้เอาแรงให้ได้ฮะ
ดูแล้วต้องจัดแคมรอบแบบแคมเดิมเมาส์ขาดอ่ะ
แคมเดิมร้อยทั้งค่าละ
แคมเดิมเบายังขาด จากการแย่เหมือนกันนะ
อือหือ
เบิร์ดมาใครอ่ะ